ขอน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครูสมณะพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ เวลาประมาณ 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา วันนี้วันเสาร์ที่ 28 สิงหาคม 2564 ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำบ้านแม่เลาตำบลป่าแป๊ะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิภูผาฟ้าน้ำเช้านี้ 21 องศาเซลเซียส <coughs> พืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษ นะบนโต๊ะบรรยายมีกล้วยน้ำว้าดอกแคปืนนกไส้หรือช่วยชีพ ดาวเรืองเดือยจากแปลงพอเพียงฉันทะผาสุขปฏิสันฐาน มังคุดจากจิตอาสาจังหวัดระนอง คาโมไมล์จาก ข้างทางสาธารณะ <laughs> ข้างทางก็มีประโยชน์หมดแล้ว ลิ้นมังกรสโน จาก แปลงอุเบกขาพ้นทุกข์ยานางจากญาติธรรม ความรู้อาหารสมุนไพรวันนี้นะเดือยนะสรรพคุณ รสมันเย็นแก้หลอดลมอักเสบ แก้ปอดอักเสบ ขับปัสสาวะแก้น้ำคั่งในปอด นำมาหมักได้แอลกอฮอล์ใช้รักษาข้ออักเสบ เนื้อใน เม็ดเนื้อในเมล็ดเป็นอาหารบำรุงกำลังสำหรับคนฟื้นไข้ ราก รส ขื่น ชงดื่มขับพยาธิในเด็กอย่างนั้น นี่จากทีม อาหารสมุนไพรไร้สารพิษนะ ก็เป็นความรู้ป้ายแต่ละวันแต่ละวัน นะจากสารานุกรมสมุนไพรไทยนะ ดี ว่ากันไป นะ ช่วง5วันที่ผ่านมาเราก็ได้ทำค่ายสุขภาพนะพึ่งตนวิถีธรรมวิถีไทย นะก็ทำผ่านไปแล้วนะจบแล้ว นะในรุ่นแรกนะ ทำที่3ชุมชนหนองจอก กรุงเทพนะแล้วก็กับพี่น้อง นะทางบ้านนะที่สนใจเข้าร่วมค่ายนะก็ได้ทำเสร็จกันไปวันนี้ก็จะมีการประเมินผลค่ายนะอย่างเป็นทางการอีกวันหนึ่งนะส่วนเราประเมินมาเป็นระยะระยะอาจารย์ก็ถืออาจารย์ว่าประสบความสำเร็จดีนะโดยส่วนตัวแล้วถือว่าใช้ได้เลย โดยภูมิของอาจารย์ในค่ายแรกที่เราทำกับชุมชน ในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นี่โอ้โหมันยากมากๆเลย มันต้องใช้พลังความดีของทุกชีวิตฝ่าวิบากร้ายเข้าไป นะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะฝ่าไปได้นะมันมีข้อจำกัดเยอะแยะไปหมดเลย นะใน ช่วงวิบากร้ายลงโลกนะลงเมืองลงโลกลงไปทั่วเลย มันข้อจำกัดเยอะแยะแต่มันไม่เหมือนสถานการณ์ปกติที่เราช่วยกัน นะ มันมีทีมแพทย์แผนไทยชุดหนึ่งตะลุยเข้าไปข้างหน้านะลุยลงไปในพื้นที่ทีมแพทย์วิทยาเราเป็นหน่วยกองหนุน หนุนองค์ประกอบต่างๆ นะก็ ถ่ายทอดความรู้ให้นะเป็นพี่เลี้ยงถ่ายทอดความรู้ให้กับทางประชาชนนะ ทางผู้นำทางประชาชน ก็มันก็มีข้อจำกัดอะไรอะไรหลายเรื่องเหมือนกันเรื่องของ โดยเฉพาะทางสื่อนะสื่อออนไลน์อะไรต่างๆนะมันมีรายละเอียดต่างๆที่ ก็มีข้อจำกัดอยู่บ้าง ถึงกระนั้นนะพวกเราก็ยังโอ้โหพลังความดีของทุกท่านพาฝ่าวิบากไปได้เนาะ ระหว่างนี้ถ้าสื่อสวิตภาพอะไรอะไรนะพี่น้องเรา มาทานอาหาร นะหรือว่าเอาอาหารไปส่งกันนะมาดมสมุนไพรอะไรนะสวิตชิ่งอะไรได้ก็ลองดูนะภาพอาหารต่างๆระหว่างอาจารย์บรรยายไปนี่ก็สวิตไปได้เป็นภาพบรรยากาศนะที่น่าประทับใจ ในยุคอย่างนี้นะมันยากจะมารวมตัวกันมากๆก็อันตรายก็ไม่ได้อีกก็ต้องมาเว้นระยะห่างตามสมควรนะใส่แมสอะไรต่างๆมาทำกับข้าวกับน้ำเพื่อที่จะไปแบ่งปันกันนะ ก็ต้องโอ้ ลำบากอะหลายเรื่อง บางท่านต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน <coughs> สื่อสารก็ไม่มีนะโทรศัพท์ก็เป็นรุ่นเก่า <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ ก็เลยใช้วิธี นะจิตอาสาเรา ประกบ1ต่อ1 2ต่อ1 3ต่อ1 ช่วยกันนะโทรศัพท์คุยกันเอานะว่าจะปฏิบัติตัวอย่างไรอย่างไรอะไรเงี้ยโทรศัพท์ถามอาการเจ็บป่วยสารทุกข์สุขดิบนะต่างๆแล้วก็โทรติดต่อกันเอานะถ้าใช้วิธีอย่างเงี้ยเราก็เริ่มทำให้เราฉลาดขึ้นเหมือนกันนะทำให้รู้ว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไงจึงจะติดต่อพี่น้องเราได้ในเมื่อลงไปหาก็ไม่ได้ จิตอาสาเราก็อยู่ทั่วโลกลงไปหาก็ไม่ได้จะทำยังไงนะใช้วิธีโทรศัพท์หากันเอา โทรศัพท์แนะนำ นะให้ความรู้กันเอาให้ความรู้ทางโทรศัพท์นะก็ดีอีกแบบนะมันตามข้อจำกัดเนาะ มีข้อจำกัด นะก็โทรศัพท์หากันเอาให้ความรู้กัน นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ส่งอาหารให้กันนะมีทีมครัว นะที่เป็นผู้นำเสียสละนะ ผู้นำทีมครัวก็พากันเสียสละทำกับข้าวกับน้ำแล้วพี่น้องชาวบ้านนั่นแหละนะผู้นำชาวบ้านนั่นแหละเสียสละมาทำกับข้าวกับน้ำส่งให้กัน นะอย่างนี้เป็นต้นนะ มีทีมแพทย์แผนไทยนะลงไปในพื้นที่นะพาเตรียมสมุนไพรอะไรต่างๆมาต้มสูดดมนะดื่มต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับมีโอ้โหลงไปช่วยกันคนละไม้คนละมือไปจ่ายยาแผนไทยด้วยนะคุณหมอแผนไทยก็ไปจ่ายยาแผนไทยกัน นะในคนที่เจ็บที่ป่วย นะแพทย์วิถีธรรมเราก็พา ดูแลสุขภาพเป็นองค์รวมนะแพทย์วิถีไทยเราแพทย์วิถีธรรมเราทำเป็นองค์รวม นะเดี๋ยวเตรียมตัวเปิดคลิปนะคลิปที่พี่น้องตัดต่อมานะแต่ละชุมชนแต่ละชุมชนนะ เปิดคลิปที่ กุ้งตัดต่อมานะที่เป็น ตัดต่อเป็นซีรีส์มานะตัดต่อมาเป็นเพลงเป็นอะไรประกอบนะเดี๋ยวก็ค่อยเตรียมลองดูเพื่อให้เห็นบรรยากาศนะเห็นบรรยากาศแต่ละที่แต่ละที่นะก็ทำมาดีนะพอได้รู้บรรยากาศนะ ว่าเราทำค่ายไปแล้วเป็นไงมั่งนะ จะก็ประทับใจนะท่ามกลางปัญหาอุปสรรคเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันทั้งจิตอาสาทั้งผู้นำชุมชนทั้งพี่น้องประชาชนที่สนใจก็ร่วมไม้ร่วมมือกันมันจำกัดยังไงก็ทำให้มันดีเต็มที่เท่าที่มันเป็นไปได้ สื่อสารกันก็โอ้โหบางท่านดูเฟซดูไลน์ดู YouTube ดูอะไรก็ไม่ได้สักอย่างโทรศัพท์เก่าๆนะรุ่นเก่าๆโทรได้อย่างเดียว เราก็ใช้วิธีโทรหากันเอา <laughs> ให้คำแนะนำกันโอ้โหอาจารย์รู้สึกว่ามันคลาสสิกมากนะการช่วยเหลือกันที่ มันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่นะจะมีอะไรเท่าไหร่ก็สื่อกันไปเท่าที่มันได้ไงโทรศัพท์หากันก็ได้นะ ทุกทีบรรยายก็แบบบรรยายรวมๆคราวนี้ก็บรรยายเป็นคนต่อคนเลยนะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันเป็นเรื่องน้ำใจนะที่แต่ละคนมีให้กัน นะความดีที่มีร่วมกันทำให้เชื่อมต่อกันได้ ในผู้ที่มีกุศลร่วมกันนะแล้วก็ประสบความสำเร็จโดยภาพรวมอาจารย์ก็เห็นว่าประสบความสำเร็จดี นะจิตอาสาเราก็โอ้ประชุมกันปรึกษาหารือกันทุกวันวันละหลายครั้งนี่ก็มาปรึกษาต่อนั่นน่ะภาพสดๆนั่นน่ะ นะสวิตไปนะที่สวิตมานี่ภาพสดๆกำลังประชุมกันอยู่นะเนี่ยนะยังประชุมกันต่ออยู่อีกก็น่าจะ <coughs> ช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องที่เดือดร้อนอย่างไรนะก็ยังทำกันไม่หยุดไม่หย่อนนะพวกเรา โอ้สมัยรับจ้างทำงานนี่เนาะทำงานรับค่าตอบแทนไม่เห็นจะทุ่มเทขนาดนี้เลยนะเดี๋ยวก็หลบหลบเลี่ยงเลี่ยงแล้วก็แหมมีเวลาโน่นนี้นะ นะไม่ค่อยได้เต็มที่อย่างนี้หรอกไม่ได้เต็มที่เต็มใจจริงใจขนาดนี้หรอก พอมาทำงานฟรีไม่มีค่าตอบแทนสักบาทโอ้โห นะทำมาเป็นเอาตาย <laughs> มันน่าประทับใจไหมนี่แหละพลังพุทธะยิ่งทำงานฟรียิ่งมีพลัง ยิ่งทำงานฟรียิ่งเบิกบานยิ่งโอ้โหยิ่งมีความสุขยิ่งมีอิทธิบาท นะ ทำงานฟรีนี่มีคุณค่าสูงสุดมีความสุขสูงสุดมีคุณค่าสูงสุด มันเป็นพลังซ้อนแต่ก่อนกิเลสเราเยอะๆแต่ก็โอ้โหทำงานฟรีนี่หมดแรงนะเอ้ยไม่มีแรงจะทำ นะมีคนจ้างก็ยังชั่วเนาะโอ้โหมีเรี่ยวมีแรงทำ อันนี้ ทำงานฟรียิ่งมีแรงมาจ้างยิ่งหมดแรง <laughs> จ้างไม่ทำเลย เคยได้ยินไหมจ้างก็ไม่ทำ ทำเพราะไม่จ้าง <laughs> พวทเราจ้างก็ไม่ทำทำเพราะไม่จ้าง <laughs> ไม่จ้างนี่แหละทำจ้างก็ไม่ทำ <laughs> แต่ไม่จ้างเลยทำเต็มที่เต็มแรงเลยน่าประทับใจเมื่อคืนก็ ทำงานเสร็จก็มาประชุมกันถึง4 ทุ่มอ้าวตอนเช้ามามาชิ่งกันอีกโยคะอีกนะ โยคะกันอีกนะกายบริหารกันตั้งแต่ตี 3กว่านู่นทีมสื่อก็ฟิตไงไม่รู้นะเปิดตั้งแต่ตี 3กว่านู่นไอเราก็ว่าเปิดตี 4ก็พอแล้วตั้งแต่ตี 4ถึงตี 5:30นะแล้วอาจารย์จะได้ทำรายการนะนี่โอ้โห ตั้งแต่ตี 3กว่าหมดเรื่องเปิดแล้วก็เลยเอากายบริหารขึ้นมาไม่รู้ใครแหกขี้หูขี้ตามากายบริหารได้บ้างก็ไม่รู้ <laughs> พูดถึงเรื่องกายบริหารก็แวะกันดีกว่านะอาจารย์ก็ ทดลองกันนะว่าให้กายบริหารตั้งแต่ตี 4ถึงตี 5:30แล้วอาจารย์ค่อยบรรยายเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะก็ทดลองดูนะรู้สึกโอ้โหรู้สึกนะมีสมาชิกสัก 4-5 ท่านมั่งมานะเข้าซูมกายบริหารด้วยกันนะแต่ในนี้ไม่รู้ไม่ได้มาดู นะในภูผาเนี่ยไม่รู้มากี่คนอ่ะฮะมาบ้างเปล่าในภูผา ไหนยกมือซิใครมากายบริหารเมื่อเช้าโอเคโอเค มีแฟนคลับอยู่บ้างเหมือนกันเนาะ แต่รู้สึกจะ <coughs> เห็นใจตื่นแต่เช้าก็เห็นใจ อาจารย์ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาแบบในค่ายสุขภาพดีกว่าเดี๋ยวต่อไปนะเอาแบบในค่ายสุขภาพนะกายบริหารกันตั้งแต่ ตี 5ถึง 6:30 นดีกว่านะจะได้มีเรี่ยวมีแรงตื่นมากายบริหารกันบ้าง เอาเหมือนในค่ายสุขภาพที่ผ่านมา5วันดีกว่านะ รู้สึกก็ดีนะพี่น้องก็ตื่นกันได้ดีนะมาร่วมไม้ร่วมมือกันดีแล้วเข้าซูมกันมาเลยนะ เดี๋ยวถ้าได้โปรแกรมภูโตนี่จะเปิดรับพี่น้องทางบ้านด้วยเลยนะมากายบริหารสดด้วยกันเลยนะ เข้า ภูโตเข้ามาเลยนะ เข้าโปรแกรมภูโตเข้ามาเลยนะนั่นน่ะเข้าโปรแกรมนั้นมาเลยเดี๋ยวกำลังเนี่ยเดี๋ยววันนี้ทีมสื่อกำลังเรียนรู้อยู่ นะ มีผู้ใจบุญนะให้มาแล้วนะ ดร.สุทัศน์ท่านให้โปรแกรมนี้มาแล้วให้แพลตฟอร์มให้โปรแกรมนี้มาแล้วเดี๋ยว เรานะ ไปเรียนรู้กันแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เริ่มใช้พรุ่งนี้เลยนะเรียนวันนี้พรุ่งนี้ใช้เลยนะถ้ามันได้นะ <laughs> รับท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาเข้าโปรแกรมร่วมกันไปเลยนะโยคะตอนเช้าร่วมกันไม่เช้าเกินไปนักหรอกเอาสัก ตีห้าถึง 6:30 นแล้วอาจารย์ค่อยบรรยายนะ ตี 5:30ถึง สัก 8:30ก็ได้นะ 8:30หรือว่า9อะไรอย่างงี้นะเอาประมาณเนี้ยแต่ละวันแต่ละวันน่าจะดีนะเดี๋ยวลองดูนะมันก็จะไม่เช้าเกินไปนักไม่งั้นโอ้แหกคิ้วคิดตามาโอ้โหแต่ละคนบางทีก็ไม่ไหวเนาะมันยุคนี้มันไม่เหมือนยุคพระพุทธเจ้านะ ยุคพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นยุคที่สิ่งแวดล้อมยังดีอยู่ ความเลวร้ายต่างๆก็ยังน้อยคนก็ มีความเครียดความทุกข์น้อยมลพิษต่างๆมันน้อยตื่นแต่เช้าได้ ตื่นแต่เช้าก็ยังได้คือมันไม่มีเรื่องยุ่งมากก็พลังก็เยอะพระพุทธเจ้านอน4ชั่วโมงเลยนะอันนั้นแต่ยกให้พระพุทธเจ้านะเราไม่ต้องหรอกนะ <laughs> เดี๋ยวตายเอาอาจจะได้สักวันสองวันนะที่เหลือหมดสภาพ <laughs> นะ เราก็นอน6 ถึง 8 ชั่วโมงก็เอาละนะก็พอได้นะก็ตามกำลังของแต่ละท่าน อาจารย์ว่ากายบริหารสักนี่แหละเอายุคนี้เอาสักตี 5นี่ไม่ลำบากเกินไปหรอกตี 5ถึง 6 โมงเช้า นะแล้วอาจารย์ค่อยบรรยาย นะธรรมะพาพ้นทุกข์ หรือสุขภาพก็แล้วแต่ช่วงประมาณนั้นน่ะอาจารย์ว่าสัก 6 โมงครึ่งถึง 8 โมงครึ่งหรือถึง 9จะกำลังดี นะจากนั้นก็ พวกเราก็แยกย้ายทำภารกิจกันหรือผู้เข้าค่ายก็จะทำกิจกรรมอะไรต่อก็ว่าไปเนาะมีเนื้อหาอะไรจะถ่ายทอดกันต่อก็ว่าไปมันจะพอดีพอดีอ่ะอาจารย์ว่าพอดีพอดี นะ ก็จะปรับ รายการหน่อยพี่น้องก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะเราปรับผังรายการอะไรอะไรก็เตรียมตัว นะ อย่าลืมเตรียมตัวที่จะ สมัครเข้า LINE นะ LINE Official นะแพทย์วิถีธรรมมูลนิธิใช่ไหมแพทย์วิถีธรรมเนาะ LINE Official แพทย์วิถีธรรมจะเป็น LINE ที่ รับพี่น้องมาเป็นสมาชิกนะท่านใดต้องการเป็นสมาชิกที่จะรับข่าวสารนะเป็นเพื่อนรับข่าวสารกันนะแพทย์วิถีธรรมมูลนิธิเนี่ยนะได้เลยนะเตรียมตัว LINE Official ก็โค้ดนั่นเลยมี QR code จะสื่อไปหลายๆที่นะทั้ง ทีวีเราทั้งหมอเขียว Facebook หมอเขียวแฟนคลับ Facebook กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะ Facebook อะไรต่างๆสื่อต่างๆทั้ง LINE ทั้ง หมอเขียว .net นะทั้ง โซเชียลของเราอะไรนะเขาเรียกอินเทอร์เน็ตนะหมอเขียว .net กับอะไร วิชารามอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเรากระจายไปหลายๆด้านนะพี่น้องท่านใดสนใจที่จะ รับทราบข่าวคราวของแพทย์วิถีธรรมเรา นะก็เชิญเข้าไปในไลน์นั้นได้นะเราจะส่งข่าวไปให้ตรงนั้นแหละมันเหมือนกับ SMS ด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะมันคล้ายๆกับอะไรนะแพทย์วิถีธรรมส่งข่าวให้พี่น้องอ่ะเป็นจุดที่แพทย์วิถีธรรมจะส่งข่าวให้พี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องต้องการจะสนทนากับแพทย์วิถีธรรมก็สนทนามันก็จะมีจุดสนทนาแต่ว่า มันจะไม่ไปออกในไลน์ที่จะโชว์ไปในพื้นที่สาธารณะนะมันจะเข้าไปติดต่อกับแอดมิน พี่น้องก็ไป มีอะไรอะไรจะปรึกษาก็เข้าไปในแอดมินคุยกับแอดมินได้ นะแต่ว่า หลักๆนะเป็นการสื่อสารจาก เครือข่ายแพทย์วิถีธรรมของเราองค์กรนะองค์กรแพทย์วิถีธรรมเราจะสื่อสารไป อย่างพี่น้องนะเช่นอาจารย์เน้นอยากจะสื่อสารเช่นช่วง ทีวีอย่างเงี้ยนะช่วงไหนทีวีเราจะออกรายการอะไรนะช่วงนี้มีรายการนี้ช่วงนี้มีรายการนี้แล้วก็พี่น้องกดลิงก์เข้าไปได้เลยไงเข้าไปใน YouTube ในเฟซได้เลยไงมันจะได้ง่ายไงบางท่านนะโอ้โหกว่าจะไปค้นหาว่าตอนนี้มีรายการอะไรก็ไม่ค่อยรู้ก็เข้าไปดูที่ LINE ก็จะรู้เลยนะ LINE แพทย์วิถีธรรมมูลนิธินี่นะ LINE Official นี่แหละ นะจะส่งข่าวเรื่องของทีวีให้พี่น้องส่งข่าวเรื่องว่า ช่วงนี้ทีวีเรามีรายการนี้ช่วงนี้มีรายการนี้อะไรเงี้ยนะ หรือว่ามันมีสาระอะไรที่เป็นประโยชน์ก็ส่งเข้าไปให้กันในช่วงนั้นน่ะที่ องค์กรแพทย์วิถีธรรมได้คัดสรรแล้วว่านี่เป็นสาระที่เป็นประโยชน์ที่จะให้พี่น้องได้รับประโยชน์ได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะจะเป็นการส่งข้อมูลให้กับพี่น้องที่เป็นมวลใหญ่ของเรา นะท่านใดสนใจก็เตรียมตัวนะ QR code ของเราสแกน QR code ได้ นะทางสื่อทุกช่องทางของเราเดี๋ยวเราจะสื่อสารออกไปทุกช่องทางเลยพี่น้องก็แค่เอา QR code ของพี่น้องเนี่ยมาใส่กับ QR code ของ พวท.เรานะแพทย์วิถีธรรมเราก็ปึ้งเข้าไปเลยนะเป็นเพื่อนกันได้เลยนะ <laughs> นะนั่นแหละนะเป็น QR code เข้าไปเลยก็ได้ นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะสามารถเชื่อมต่อกันได้ละทีนี้ นะก็โอ้โหสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วเลยทีนี้นะมันจะสื่อสารกันได้รวดเร็วทันใจ นะ <coughs> ตอนนี้รู้สึกจะมีสมาชิกแล้ว80ท่านนะไม่ใช่800แหม นะนึกว่า80ตอนนี้800ท่านแล้วนะตอนนี้800นะสมาชิกเรา unlimited นะ เรียกว่าไม่รับไม่อั้นรับไม่อั้น <laughs> ท่านใดสนใจที่จะเป็น เพื่อนกันนะเป็นสมาชิกเป็นเพื่อนนะที่จะรับรู้ข่าวคราว นะแพทย์วิถีธรรมของเราก็เข้าไปได้เลยนะเราจะส่งข่าวคราวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะในยุคโควิดระบาดหนักแล้วมันมีปัญหาทั้งเจ็บป่วยทั้งจากโควิดเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆมีปัญหาทั้ง โอ้เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆมัน พังพินาศทั้งโลกเนี่ยมันต้องการการสื่อสารกันที่เร็วอ่ะที่จะรู้ว่าทำข้อมูลอะไรจะเป็นประโยชน์ให้เราพ้นทุกข์ได้ นะได้รับประโยชน์ที่จะพ้นทุกข์ได้ที่จะเกื้อกูลช่วยเหลือกันได้เนี่ยมันจะได้เร็วอ่ะนะส่งไปเร็วแล้วมันจะไม่ลายตาเพราะว่า ทางแพทย์วิถีธรรมส่งไปทางเดียวนะโซนเดียวส่งไปด้านเดียว นะมันจะเร็ว แล้วพี่น้องมีอะไรก็ถามกันกับแอดมินได้นะก็ถามกันโดยที่มันจะไม่เข้าไปกวนคนอื่นเขา นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันจะดี นะอย่างเงี้ยนะ ก็อ้าวนะก็แจ้งให้พี่น้องเผื่อว่าท่านใดจะเข้าไปใช้ประโยชน์กันเนาะ เอาละช่วงนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่ค่ายก่อนกันแล้วกันเนาะ